มีผู้ถามมากินก็คือบ่เนาะ
เตากับพ่อข้าวไหมผูไว้ไว้
เสียงมองร้าน
โอ้มันเป็นยังปูไว้
เออ
มันบาง สูมูถังอันที่เขาใส่น้ำมันบ่ได้
เฮ้ยทำมันก็บอกพ่อข้าวหรอก
คนเยอะ คนเยอะ
อ๋อน้อยมันเฮ็ดเป็นข้าวเดียวเดียวสองมันผูกผูกไว้คือกัน
เอ๊ะ กับอายุการใช้งานมันก็จะทำนั่น
เราโอ้โอ้เฮียเฮียเฮีย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่นะคะ
นี่แต่ว่า
พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้เซ่นประกำนะคะ
บ่ฮ้อนตลอดเวลา
นู่นตอนนี้พอลงไปเส้นย่าพอปูอยู่ค่ะแม่แม่ คนเยอะกว่าจะเส้นเสร็จนะคะ นานอยู่นะ เส้นอยู่ประมาณสามสี่ที่นะคะแม่แม่ สามเอ้ยมีหนึ่งสองสามสี่สี่ที่แล้วก็ห้าที่บ้านนะคะ เป็นห้า คนหลายคนคนอยู่นู่นนะคะแม่แม่คนเยอะมาก จะพาเดินโอ้เดินไม่ได้นะคะ Wi-Fi Wi-Fi ไม่ถึง โน่นนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่อุดมนะคะแม่แม่ตรงที่เขาขอหวยกันนะคะนะคะแม่ตะเคียน
โลกเข้าไป เขามีเงิน
ใครที่ยังงานแม่มันจะได้ไพ่เต่าหรอวะเงินไปขาดเดือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
เว้าหาหมองที่ไรเนาะ
ยังเอาเงินเขามาคือก่อน
ก็เลยเว้าหาหมองไหนหมองเว้าหาหมองที่มันพ่อ
อ่ะ
เออเจ้าสำโรง
พ่อ เว้าหาหมอง
มันแบตจะเบิดบ่คอทำไมมันหัก
ถ้าเขาจะหาเงินได้
เราเลยอยากได้
ไพ่ก็ใส่คุณพ่อมันนะพ่อก็ท้องก็สุดก็จะเรียกสุดก็จะมากที่
เขาก็เป็นอย่าง
เอี่ยง
หมูมันใส่หมูไม่ละหมูมัน
สาวสาว
เดี๋ยวสร้าง
ไปซื้อสร้างอะมอดอะมอดอะมอด น่าร่ม
เดี๋ยวกันไปซื้อน้ำแข็งน้ำจากถุงเอาจากถุงตาม
น่าร่มเขาไม่อยากได้ดอกถ้า
หน้าห้องมันจะอยากได้อยู่ดอกคัน
พ่อมาจังสั้นละ
ที่บอกลงเพื่อนเซของน้ำ เซหัวหมู
เจ๊หัวหมูเฮ็ดหยัง
ก็ไม่ได้กินบ่เบิดทุกคน แรกๆสองถุงเลย
พ่อเอาอยู่ดอกนะ
แม่ก็บอก เพิ่นก็ถามแม่ แม่ว่าจะไหนเอ้าแล้วแต่หนูเด้อแม่ไม่ได้เป็นตัวเงินก็เป็นตัวเงินแล้วแต่ดอก
นี่เรามาแล้วพ่อ น้ำแข็ง
ยังมาแล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็ง
แม่ไม่ได้เป็นตัวเงินมาตลอด
บอกเขาว่ายืนอยู่นั่นไหม
แล้วแต่ตัว แม่เป็นคนเฮ็ดแต่ตัวเป็นคนออกแม่จังซี่แม่ขายแต่แม่ก็ใส่ตัวหมดแล้วใส่หนีจนเขาแล้วแม่เขาแม่สิเอาว่าตลอด
หลายหลายเนี่ยเนาะใช่ไม่ก็ล่ะ
เออ
มาเอาอ่ะ ไม่ได้กินได้เออไม่ได้กินได้ เราก็แค่
ทำบอกแก
มาแบ่งกินเลย
อยากกินลิ้นเอง
มามา
จากสอบ
อยากกินเอง
สอบหนึ่งสิ
กินเองเลย เอาตรงเดียวนั่นนะก็ได้อันนั้นน่ะ
เอาเป็นมาครับพี่นั่นแม่แม่แม่
สวัสดีแม่แม่หนึ่งท่านนะคะคอมเมนต์ได้เลย
เขาอยากให้คนกินอะไร เอาเงินไหมเพิ่น
ให้แววแล้ว <laughs> สวัสดีแม่แม่สองท่านนะคะ
ตามแล้วบอกลูก มันจะพูดละ
<laughs> คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ วันนี้เซ่นประกำเซ่นหัวหมูนะคะแม่ ถ้าเราจบฤดูการ on tour เราก็จะมาเซ่นนะคะ เซ่นเฉพาะแต่หน้าหน้าแล้งนะคะแม่แม่เซ่นเฉพาะแต่หน้าแล้งหน้าฝนก็ไม่ได้เซ่นนะคะ ไปธรรมดาค่ะ
เขาประทัดออกมา
ท่านโพดมันจะคือท่าน ไปพอแล้วเพื่อนพ่อ ไปไปสั่งละไปตั้งไปจับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทั้งสองท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ
เจ้าแดงเป็นโรคอะไรคอยบ่
วันนี้บ้านเราก็มี
ไปโรคเนื้อนอกแล้ว
อาหาร กับข้าวผู้เฒ่านะคะแม่แม่กับข้าวที่ว่าเอาไว้ให้คนกิน มีต้มจืดนะคะอ่านี่นะคะ ต้มจืด แล้วก็มีหมกหน่อไม้นะคะ หมกหม้อ หมกหม้อ
แกงจืดแล้วแกงบ้าง
มีหมกหน่อไม้ แต่ว่ายังไม่ทันได้เฮ็ด <laughs> จงไว้ให้แน่เด้อ โอ้ยมามา จัด <laughs> มาเอาวะขี่รถมาเอาจากข้าว หัวหมูเหลือหลายตัวโชคมาเอาวะ <laughs>
มาเอาเด้อมาเอา
มาเอามาเอา
ไปไอ้หัวหนึ่งเลย
รอกลับก่อนรอกลับ
<laughs> แว้นแว้นมาเลย ขี่รถแว้นมาเลย เดี๋ยวจะให้ไปส่งก็ได้ เดี๋ยวเอาค่าน้ำมันมาเดี๋ยวจะไปส่งให้ <laughs> ส่งค่าน้ำมันมากก็ได้ เดี๋ยวจะไปส่งให้น้องโชค
เราได้ฟังอันนี้ที่หนูก็ฟัง
หัวหมูนี่ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งหัวนี่น้องโชค นี่ดิเสร็จไปแล้วหนึ่งหัว
ประกำ
เส้น
ผู้บ้าน ทางกอ
ตอนนี้ไปเซ็นหลวงปู่อุดมอยู่ อยู่พูนควันโอไปพูน มาเด้อมากินข้าววันนี้มีต้มจืด อ๋อ เอาฝากมาแน่เจเหลื่อมบ่แม่นสิมาอยู่ติเอาลองประสานงานกันเบิ่งคันมาก็สิเอาไว้ให้อีหลีเด้อนี่
หนึ่งหัวค่ะหนึ่งหัว
<laughs>
จัดไปเลยคุณโชค
โชค
ขอโชคมาเอาหัวหมู
เจ้าอยากกินหัวหมู
กินหัวหมูกันแล้ว
เจเหลี่ยมเขาว่าเขาสิไปอยู่ว่าซั่น
อ๋อฝากเอเลี่ยมไป
เอาไปให้อยู่จ้ะ
เออ
ก็ได้
เอาไปก็สองกินอยู่เนาะ
เอาไปจากช่องชิ้น
เดี๋ยวจะไปให้เจ้าของกินดู
<laughs> จุดเลขน้ำแน่ เดี๋ยวสิจุดเลขอยู่ แต่ว่าสิจุดอยู่บ้าน เดี๋ยวรอก่อน รอเส้นบ้านแล้วค่อยจุด
อินซี่เขาได้กินได้กี่ดอนดอกบ่ให้แกจะเอาที่เขา
ซื้ออันนั้นว่าซื้อลังโฟมบ่ ถังน้ำแข็ง
เหรอ
แม่แววได้แก้ไปเห็นปะ
โอ้
โชคว่าแม่แววได้แก้ไปบ่ทันได้แก้
ท่านได้แก้เราโชคอยู่
โชคโชคบ่อยู่ก็เลยบ่ได้แก้
ว่าอีปิ้งโฮสาวเมืองหลาย
โชคไม่อยู่ก็เลยไม่ได้เมานะโชค อันนี้จะไปประกำ
เขาก็บอกเขาเจอที่กันแม่เขาจะบอกว่า
อันนี้ห่อห่อกับข้าวกับน้ำให้รถขนส่งน้ำแข็ง
นี่ละนี่ละมูทวัดเนาะ
<laughs>
ข้างหลัง เห็นบ่เขาขายของข้างหลังเขาก็ไม่ได้เสีย
เอาบ่เอาบ่ เดี๋ยวจะให้หัวหนึ่งเลย
มูทวัดอยากอยากเห็นคนทุกข์เนาะ
ก็มีอีกอีกแล้ว มา
<coughs> ถามกันเด้อสิให้อยู่จากสองตอนยายแววบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอ มึงเห็นทุกข์ว่า
แม่ครัวตื่นจากโมงโอ้แม่ครัวตื่นตั้งแต่ตีสามตีตีสามพุ่นแม่ครัว
บอก
เอาไว้ไว้ไปวัดน้ำเบิดน้ำเมไว้
ว่า เขาเขาสิซอยกับสร้างคนนี่คนเจ้าของสร้างมีสีมีอยู่
มายาย
ที่เรียกว่าเขาก็สร้างเขาบ่มือเขาบอกเขาบ่มือเขาที่เขาบ่มือเขาสั่งด้วยบอล
เดี๋ยวพระเข่ามาพระเข่าพระเข่ายายแวว
เขาให้ได้เขาให้แล้วเขาน้ำ
เอาไปพ่อบ่ไปเบิดบ่
ที่เรียกว่าเขาก็สร้างเขาบ่มือเขาบอก
พระจะได้ไปหน่อย พระเขา
นั่นละมีผ้าเดียวนั่นละ
เฮ้ยผ้าเขา
<laughs> เอาด่ากันนะเจ้า
เขาเขาเขาโอ้
ผ้าเขานั่นล่ะผ้าเขาสิผ้าไหนก็ผ้าเขา
ยที่มาแน่
ผ้านั่นล่ะผ้านั่น
ได้เงินไปนำบ่พี่เสือ ไม่ได้แล้วเอามาก็
บอกให้นี่เอาที่มาแน่
เอาเงินมาบัตรเอาเงินให้หลวงพ่อได้
เออเอาเงินถึงหลวงพ่อนำ
หลวงพ่อโอ้น่ะ
ย่าพอ
เออ
ให้ให้โชค ให้กันแต่เช้างวดนี้จะมีศูนย์
ไอ้ไม่ให้แล้วก็พอคนละคนละร้อยร้อยหนูเขาให้คนละร้อยร้อย
<laughs> งวดนี้สิมีศูนย์
ให้ส่วนตัวให้ส่วนตัวมัน
<laughs> รอดูรอดูนะรอดูเลขธูป
มันแบ่งดีแล้วใส่ส่วนร่วมของเราส่วนคนเรา
เออแบ่งดีแล้วใจสวย
มันแบ่งร้อยเขา
แกงหมกหน่อไม้ก็มีตัวโชค
ใจเรื่องให้
หมกหน่อหมกหม้อเอาไหมเอาไหม
ห้าพูดว่ามานั่ง
มา
เอาไหม เอาไหมโทรถามกันนะ
เอาที่มาบอกพ่อมาเอาที่มา
โทรถามกันเบิง
บ่บ่ไม่ได้ไปหรอกทุกไปเลยไปหรอก ไอ้ลูกทุกไปหรอกที่
ไปสายหนึ่งน้ำไปน้ำ
ไปสองหม่องเลยไปเจ็ดสองหม่องเลย
เขามาหาอย่างหางัว
แม่เดี๋ยวมันอยู่นั่น
หาหางว
นี่โชคโชคหมกหน่อไม้หมกหม้อเด้อโชค
หาหมอน
เอาบ่
เด้อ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 
ให้ยังหลายยายแววเข้ามา <laughs> โชค
ให้ให้ลุงเจ้านั่นละ มา
<laughs> ไปได้บ่ล่ะ
มาได้
มาถือเลยแป้งคือประมาณ
มาได้อยู่แล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปรถเราฝ่าเฮียงเราไป
แล้วเห็นก็ดีโล
เราฝ่าเราไปเลย
นี่สาวเฮ้ยมา ง่วงบ่บัดเหนียว ต้องหูไม่ใช่กบ
พูนทำพูนกับมี่เดี๋ยวสิ พาไปดูอยากเบิงบอเดี๋ยวเปิดเน็ตแป๊บ เพราะว่าเล่น Wi-Fi
เก้าอยู่ดอกไม้มาจากบ้าน
เราขวดใหญ่ไม่ได้เอาไปติ
เอาไว้ขวดใหญ่ก็ขวดน้อยก็ขวดใหญ่เปิดมาสามขวดขวดมันได้จัก
เอานี่เอาขวดใหญ่เอา
เอาขวดมาเราเอาขวดใหญ่มาเราขวด
เอาไว้เส้นเด้อขวดใหญ่น่ะ
หาขึ้นมาหยังอีก
เอาเราขวดใหญ่
เอาเราขวดใหญ่เปลี่ยนออกเอาขวดใหญ่ไว้เส้นที่กันละขวดหนึ่ง
เออนี่ก็มีอยู่ของนี่เขาก็มีอยู่
ขวดน้อยไปขึ้นของเขา ไปเอาขวดน้อยขึ้นของเรา
เอาหน่อยเอาไปไว้เพราะเนี่ยจะ
ตั้งวันนี้ตั้งวันนี้
มันตั้งไว้ยังเดินเดิน
โชค โชคนี่โชค โชคโชค น้องโชคเห็นไหมนี่น้องโชค <laughs> น้องโชคมีน้ำลำไยได้น้องโชค
บอกว่าเขาไปอันนั้นเขาไปตรวจสุขภาพแต่ละมื้อนั้นมื้อนี้เขาไปต่อ
เขาไปต่อทะเบียนนั่น
ต่อยากไปซื้อประกันเมื่อนี่ เมื่อนี้ไปซื้อประกัน
มันไม่เฮ็ดง่ายคือเก่าได
เปลี่ยนอันนี้ใหม่เขาก็เลยเฮ็ดยาก
เปลี่ยนรัฐบาล
อืม
สูงอายุภาพเขาเฮ็ดที่เขาก็แล้วเลยแล้วบ่ได้ไป
เนี่ยมึงเอาทั้งตอนเลยเด้อ
เขามารับ
เปื่อย
แล้วเลยก็รอรอจดทะเบียนของยายผึ่ง สามหมื่นสี่หมื่น เขาเปลี่ยนใหม่
รัฐบาลก็เปลี่ยนใหม่
กำลังเปลี่ยนปีนี้ล่ะ ยาก สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้เด้อ
ลวงกับลวงไม่ดีล่ะ
กินข้าวกินน้ำเด้อจ้า หัวหมูเด้อแม่แม่
จะประมาทไม่เห็นงานน่ะ เป็นนอนไม่ได้ขึ้น
มาได้กันหมดแล้ว
วาโน สงสัยเส้นตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ จะไปนู่นต่อนะคะแม่แม่
ไทยจนจนมองไทยจะเราคนไทยบริเวณงานกันแล้วกันที่ขาด
วันนี้ก็วันนี้เส้นหลายเชือกอยู่นะคะ ประมาณ เจ็ดแปดเชือกเลยนะคะ ช้าง เดี๋ยวหนูจะพาเดินไปชมนะคะ เดี๋ยวเอารองเท้าแป๊บหนึ่ง พาเดินไปดูตรงที่เขาเซ็นประกัน เออ เซ็นประกันด้วย
ไปกดดันคนไทยแล้วก็ว่าจะนี่บ่มีคนเฮ็ดให้
ไปเบิ่งหมองเขาเซ็นประกันโชคเดี๋ยวจะพาไปชม ค่ะ เส้นแบบว่าควานโนก็แยกไปเส้นอีกที่นะคะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็แยกไปเส้นอีกที่เพราะว่าคนมันเยอะนะคะ วันนี้เส้นเยอะ เส้นประกำเยอะก็เลยแยกกันไป อยู่ที่บ้านอากาศก็หนาวเด้อแม่แม่ หนาวบ่เนาะคนทั้งอยู่สุรินทร์ ทางนี้คือหนาวแท้ ทางนี้หนาวนะคะเด้เจเหลี่ยมให้ถามบอโชคให้ถามให้ไหม จะถามให้ อีสิถามยายจิตให้ ไปแท้บ่เยอะ ยายจิต เอาไปสุรินทร์บ่ไปหาโชคบ่ จะได้ไปสุรินทร์บ่ ได้ไปสุรินทร์บ่ คอยนี่ละถาม ท่านไปสิฝากหัวหมูไปให้โชคกินน้ำ บอกเลยเด้อ
โอ้มันสิได้ไปบ่สภาพนี้
เห็นแม่ว่าดอก เห็นแม่ว่าดอกเพิ่นว่าเห็นแม่จอยเว้า
เว้าเราเว้า
เว้าอยู่แต่ว่าสภาพ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะไปวันไหน <laughs> มื้อนี้ไปบ่ได้แล้วมื้อนี้น้ำมันหลาย
วันนี้ไปไม่ได้
เห็นแม่จอยว่าดอกว่า เออ เห็นอยู่ในไลฟ์อยู่ แต่ว่า เพิ่นว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไปดอกเพิ่นว่า มื้อนี้ก็รู้อยู่ตั่ว <laughs> วันนี้ก็รู้อยู่นะวันอะไร เอาหยังอีก เราจะไปดูคนตรงเซ่นประกำนะคะ ไปไสล่ะ เอาโชคมาจะเข้า ขี่รถมาเอาหรือจะให้ไปส่ง <laughs> ให้ไปส่งก็เอาค่าน้ำมันมาให้ จะไปส่งหัวหมูกับหมกหน่อไม้ <laughs> หมกหมอหมกหมอ ไวไฟมันตัด หมอว่าปูเป้นัดกันไว้แล้วไม่มา ปูเป้หมออุดมสมบูรณ์ บอก โอ้ย ยาวธุระไปแท้ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ โอ้นึกว่าตังค์ไม่พี่โอเดี๋ยวค่อยเอามาให้ให้พี่โด
หลาน
ได้จุดเลขบ่ล่ะ
นี่ละ
ไม่ใช่หยังพ่อใหญ่ดำพ่อใหญ่ไหน
นกกระจอกแตกหลัง
เออ ได้ยินแต่เสียงยาหยองเด้อ
ลืมยาย
มาเด็กพ่อใหญ่อันนั้นของเฮาเด้อนั่นพ่อใหญ่นั่น
พ่อใหญ่
บ่ได้ยาก่อน
ได้ยาแก้ว ยา
น่าสิไต่หวานไต่ยาแน่กับบ่ไต่เขาก็ได้
โอ้ยทั้งทั้งกินทั้งไตก็แล้วดอก
สอนมาจำอีหลีตัว
อ๋อต้องใส่อยู่
เอาเปลี่ยนไปไว้สองกอกไปไว้สองกอกเอามาไว้
บ่นี่ละ
อะไรได้จบแล้วกัน
แล้วล่ะ เอาออกกัน
คุณนามเพิ่นว่าเพิ่นว่าสองเฮาสอนมา
สวัสดีแม่ๆนะคะ หรือว่าเพื่อนช้าๆคอมเมนต์ได้เด้อ โชคมาเด้อมาเด้อ <laughs> แตกแซวๆอยู่วันนี้
ข้างล่าง
เอาถาจางลง ผมลงนั่นน่ะนะ
บ่อาจารย์กำลังเอาลงมา
ยา
นี่ของที่กำลังลงมา
ดอกไม้
เอาปาก
รับรถ
มีโชคเบิง <laughs> โชคเบิงอยู่
รับเกตแต่ขอรับเกตแล้วคนว่ากันอยาก
โชคอยากกินหัวหมูเอาไปส่งแน่หญิง เอาไปส่งสุรินทร์แน่
เออไปไปฮอดอยากกินเมียเฮาไปเออ
เดี๋ยวรอกินของโชคก็ได้
ของมาแล้วเออ แล้วเราแก้มที่นี่นะก็ปาดลงเรา ปาดปาดหมดเลยทั้งนี้ทั้งหลังมันเลย เอาเลยเออ
แต่ละคนแต่ละคนใจเย็น
นั่นละ เออ
เอาลิ้นน้ำลาเอาโห
มาปาดแก้ม
ห หางเอาโหหางปาดแก้มน้ำ
เอาออกมาเอาออกมา
ปักเอออะไรได้
ยังอ่ะพี่
อันนี้นะยังอันดำ
บอใส่แก้ว
ยัง
แก้มน้ำ
แก้ว
ก็บอกกันนั่นแหละ
ถ้วยหยอดข่อยเอามาสี่ใบผุนของข่อย
เอาไปหยอดลงไปนะเจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับ
จะไปยังต้องกลับมาคนที่มีตู้ผุน
กลับไปแล้วก็จักขึ้นมาได้หมดจะดิเจ๊
ไม่ใช่แค่นี้
เออนี่จะใส่
เอาตำนานละยืมไม่โต๊ะก่อนผุน
ถ้วย นี่เด็กถ้วยเฮานี่ก็ได้
ไม่แล้วขวดไฟชาวบ้านทองสร้างไฟของมัน
ได้
เออ ขวดทองสร้างของไฟของมันถวย
ยายใจเอ้ยแต่ว่ากินข้าวนะคะได้ใจ
ผู้เฒ่าที่ใส่ตุ้มหูเหลื่อมดีเนาะ <laughs> ผู้เฒ่า
โอ้ยตู้เย็น
เออ
เย็นมี
เออ
เอาเลยมามาหากินก่อนตัวละ
ผู้ใดซื้อให้
อ้าวนั่งลงไปอีก
มันได้ของเจ้าของบ่ใส่
เต็มที่แล้ว
แต่บ่ได้ที่มันคันเด้
มา นั่งลงไปเป็นอย่างพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากินอย่างเดียวหลบมานี่มือโตมือมัน
กินมันเมา
เอาละเอาไปเลยยอดไปเลยไปเตะไก่เมาไปเลย
มาที่ เจ้าที่เจ้าทาง มาบอดตาบอดมาบ่ได้เอา
เขาลังเตะไก่เน่าแล้ว
ตาสีตาปอดมาบ่ได้มาอยู่มากินเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กระไดมาอยู่มา
เอาธรณีผู้คำน้ำไม่กินผู้คำหินไม่อยู่เอา
มาอีกแล้วนะคะ หนึ่งทีมงาน เฮ้ยนามิ
แก้วเฮาอันนึงยาย
อันนี้เซ็นของผู้ใดนี่
แก้ว
แม่เพียวติ
อันเดียวพี่โอซื้อ
ไป ทำนั่นเอาไป
อันนี้แก้วกู
คู่อะมันสองล้านซื้อสองล้านพันแปดคู่เออพันแปดกับพันพันแปดสิบบาท
ไปวันเอา ไปนำ ออกคนละอย่างเอาออก
สองหัวหกโลอ่ะ
ไปตะเภาตะเภากินบ่ได้
หกโลสองตัวสองหัวเลย
ไปเถอะ ไปอย่าอย่าสงสัย
อาสาสีจะมาอยู่มา
มามาพี่บัน
โอ้
<laughs>
เอาไปในข้างข้างของเฮามานะ
พอตาติเนี่ย
อันนี้ของอาตาอันนี้เอาไป
ตลอดเวลา
อันนี้อีสมเด้อเนี่ยอีสม
นะ แจ้งแล้ว
เดี๋ยวค่ะย่อก่อนให้เฮาย่อมาให้พ่อใหญ่ก่อน
อ่ะ เอายกใช้ขันหานั่น
เห็นไหมเบิ่ง เห็นไหมเบิ่ง จื้นเห็นไหมเบิ่ง เห็นอะไรพี่โชคเบิ่ง
เอาเนี่ยเขาพันหาแล้วหลาน
เขามา
อีสมได้เนี่ยของอีสมเด้อเขามาตะโศกตะเซียวมาตะหมานแล้วเขาหมานแล้วเขาโศกหมานมา เขาโศกเขาหมานเขามาเร็ว
นะโมตัสสะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเอาไปว่าไปน้ำมันดอก
นอนมวนบ่ห้องแอร์
เอาไว้มีลาไว้พี่น้องกิน
ฮะ ฮะนอนมวนบ่ห้องแอร์
เอาไป
เย็นแห้งเลยติยายฟ้าเย็นแห้งเลยติห้องแอร์
โอ้นั่งลง
มันหลับแล้วค่อยปิดเลย
ข่อยก็หนาวเนาะมันหนาวเนาะ
มันอากาศมันหนาว
สาธุสัพเพ
หัวงอกเวลา
สัพเพ ที่พุทธนาสติจัมลาดิเทมาเนติเท
เป็นหนองหัวงอกคือกันนั่นละน่ะหัวงอกหมดถึงที่กัน
ระเต
ยาย
จักขามิสรุวนะคาหะเนเท
เอานั่นไปได้ด้วย ศาสตร์
ประสาท
ภวะ
แก้วแก้วแก้ว
เต มา
ตั้งขาไว้นี่ล่ะ
จะนะมาอิสเม
เออว่าง
คันตปนาคา
เจ้าอย่างนี้แหละ
ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเม
ไม่ได้มา อยากกับแกอยากเนี่ยกูกัน ตะว่า
ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่เนาะ
ธัมมัสสวนะกาโลอะยมุทันตาธัมมัสสวนะ
ได้หลายแก้วแล้ว
<laughs>
กาโลอะยมุทันตา
ตามัน
ธัมมัสสวนะกาโลอะยมุทันตาสาธุเด้อเทวดาเจ้าทั้งหลายอยู่ในสถานที่แห่งนี้มีนาตา
อินนี่เบิ้ลนี่ตุ่มไม่ได้ไป
ไปว่าไปหาตา
ทวดก็หลายผู้เป็นมาเป็นหอ เอา
ใจได้ยัง
มาอยู่มากินน้ำ ดีไม่แห้งเด้อ
ตาบ่เห็นใจได้ไป
เอากินแล้วเขามา
ไปหมูหนูไปงาน
เออให้เขาอยู่ดีไม่แห้งบ้าน
ไม่ได้ไปโรงเรียนติ
เออเขามาส่งมาเลี้ยงในบ้าน
ไปตลาด
เอาน้ำล้างไม้ล้างมือ
เขาโชคเขาหมานมาก
เอาน้ำล้างไม้ล้างมือ
เอาล่างมือเอาตั้งหัวแล้วที่จะจะจะน้ำมา
เอาแต่น้ำให้แต่แก้ว
น้ำล้างมือล้างปากกินข้าวก่อน
เอาล้างไม้ล้างมือไปกินข้าวเอา
เอาล่างมือเด้อบ้านเอา
กินข้าว
เอาไปเด้อบ้านอาตาเอาส่งได้เขามากินมาเลี้ยงเขาโชคเขาหมานมาก
ไป เออไปเดี๋ยวก็ค่อยกินไป
เอามาฟัง ได้ใส่ก็ได้ได้ท้องก็ได้เอามาอยู่มากิน
เออ ไปอีทิพย์ข้าอาตะเขามาจะหา
ลูกกูกินกูไล่งับกูให้กู
ตา
งานไหน
เข้า
อีส่ง
มัน
เอา
ไทยส่งไทยส่ง
ไปอี
เอาร่วมก็ได้เอามาอยู่มากินสองเขาว่าจะเที่ยวเขาโชคประมาณมาได้
ค่ะตาเขาส่งเขาหมานมาแล้ว ให้ลงเฮ็ดไปอยากยิงเอิ้นแม่เอิ้นแม่
เอา เอาเอา
ที่ก็บอกว่า
เยอะเนี่ยบ้าน
ว่าเป็นเนาะ
เอาเด้อ
เออ
โอ้ย
ผมคือแต่แม่โอ้ยไปตามเมื่อยขาร้านเถอะ
เฮ็ดบาป ดูวิชาเฮ็ดบาป
ลูกกับหลานเนี่ยมันเอายาซะลูกกินแล้วแล้ว
เอาน้ำหวานหยอดปันไปยังผู้ใดมากิน
โอ้ยอดมึงก็ยานั่นก็แล้วน้ำ
โอ้กระหยอดน้ำหวานก่อนเฮา
เอาน้ำหวานมึงเอาเลยเขา
ไม่ใหญ่ใส่ไม่ใหญ่ใดก็ได้มาอยู่มากินไม่ใหญ่โชคก็ได้
เขา เอามาอยู่มากินได้
สาธิตก็ได้
เอามาอยู่กับหลานไหนเขาตกประมาณเงินหลายเด้อบานเนี่ยไม่ได้การการงาน
มาอยู่มากินรถลูกหลานหาลูกหลาน
เออ
ประมาณงานหมา
มาการงานจนเขาพรรษาคนละ
ได้หลายโลดหลายคนเทไปโลด
บ่ได้ไปเรื่องว่าน้ำยาจิตติ
ค่ะ
ได้ป่ะเรื่องงานสุปูทุกคนน่ะล่ะลูกหลานบ่
เออ
หนาวดอก
แต่ยังว่ามาอยู่มากิน
ไปตลาดน้ำใจยาบ่เห็นมันติ หนาวดอกคนนี้สิ เอาอีนั่นคือกันน่ะเนาะอีกา
เอา เนี่ยแต่ละ
บ่เอา มาให้นอนมันก็บ่นอนไปนำแม่
หัวหน้าใหญ่ตา
ไป
หัวหน้าใหญ่ค่ะตา เออที่เก็บหยอดน้ำหวาน
ไม่จอดหากัน
เอาล่ะคือบ่เปิดเอ็มหน่อยเทลงน้ำแน่หนูเทลงน้ำ
เอามารอน้ำร้อยคนนี้แขน
หนาวเขาบ่ใส่เสื้อ อันนั้นบ่ใส่เสื้อแขนยาว
เออเอ็มหน่อยเสีย
เออ
ให้หลานเลย
พญายแสนเออพญายแสนพญายใหญ่ก็ได้พญายแสนก็ได้
เลยเอามาอยู่มากินนะคนนี้แขนคนนี้
เออ
ยายบัวยายลงยาย
กับไข่กันหนาว
ยายบัว ยาย
ลงมาบิดาแม่บิดามาบิดาก็ได้มาอยู่มากินแม่ยายใส่อันนั้นยายลงก็มาอยู่มากิน
ยายม้วนยายหนู ยายเลื่อนเอามาอยู่มากินเนี่ยบ้านเอาพอยังเรื่อง
โอ้ยลูกหลานอะไรบ่ถือดอกมาอยู่มากินมาสุขุทุกคนโลดเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เออลูกหลานอะไรบ่ถือลูกซื้อเรียกมามาอยู่มากินมาสุขุทุกคนน่ะ
เอารุ่นเอาสวน ยายเอา
ไปเราจะไปดูที่บ้านนะคะว่าควานโนมาหรือยัง สวัสดีทุกท่านเด้อสวัสดีแม่ๆนะคะ โอ้ยมาแล้วแม่นบอกแม่นไปน้องเฮงตัวนะ กินข้าวเด้อเด็กน้อย สวัสดีนะจ๊ะน้องโชคยังอยู่ไหมเนาะน้องโชค โอ้ยตันดัง อากาศเปลี่ยนแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เส้นลายหม่องบ่ทันแล้วง่ายดอกน้องโชคทางนี้ จะไปบ้านก่อน ไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้แล้วยัง หนาวหนาว หึ มา
ไปเลย โอ้เขาปล่อยไป
โอ้มา มากระนังคือดีเนาะ กินแกงจืดนะเด้เข้ามากินแกงจืด
ไปอยู่
กินน้ำไหมแกงจืด
ไปเบิ่งทีนึงแล้วว่าท่าน
อืมอยากได้น้ำ ให้แน่เอาได้คือกันเลย
ฮะที่มากินถั่วเดียวกันติ โอ้
มามามา เจ็บปวดมาแต่
นั่งดีนั่งดีนั่งดี
ต้มมา
โอ้ย หมอละลงแม่ แขกคนละวันแล้วเลย
ไป
เฮ้
มันบ่มีไก่
ไม่ได้เนี่ย
ไป
นวลนวลนวล
ทีละสอง
หัวอยู่ดอก
ไป
หัวได้ลูกหัวได้
ก็มาสาว
กันนะเขาเอากันก็ได้ โดนอยู่คนเดียวหรอก โอ้ย
เออเอาให้เอาให้คนละขวดให้คนละขวดเอาให้
หมู่บ้านกินข้าวเปล่าเนี่ยขอซื้อรถซาเล้งแดง เอา โอ้ตัวบอกแสบขาวแสบ
เอาสิลงมากันซะมาข้างหม้อบ่มื้อนี้
ต้มเอาตัว ข้างหม้อต้มไว้อยู่บนเอา
เขาบ่
จังสิเปื่อย
เดี๋ยวหมอใหญ่
แกงจีนแกงจีนก็มีก่อน
เนี่ยนะมันอันนั้นตอนยา ตอนนั้นมันหัวตอน ยา
แขนทรงเขาโทรบอกกันอยู่
หัวตัวมันบุบเบิด
อย่าเฝ้าปอกถือไว้แต่ไปกินโรงเรียน
อย่าดื้อไม่ได้ไปวันนี้
ฮะเป็นอย่างคู่ก็ผิดดิ
คุณครูไปแข่งกีฬาบ่ฮู้ติ
บ่ฮู้แล้วกูบ่ได้ไปหาเนาะ
บอเขาไล่บอกตัว
เอเออบ่ได้ไปดอกสนะ
ไปโรงเรียนนะ
เนื้อตายกูอีกแล้ว ตายแล้วตายแท้ นางเจ็บเจ็บหนีสิออกเออ
มันตีสามก็ธรรมดาแหละตีสามเราตื่นขึ้นกัน
โอ้ยมันผู้เฒ่าเนาะ
เฮ้ยขี้มูกเนาะ
ตื่นเรียนเรียนเรียนแล้วแกล้งเรียนจะเบิ่นคนนั้นคนนี้
เดี๋ยว
ย่างปุ๊บคนนั้นคนนี้
เดี๋ยว
เปิดบ่ได้ยา
ตั้งออก
เจ็บเล็บงาม
มัน
มันมึน
เท่าไหร่
เปิดว่า
บ่ได้ น้ำมันคือเปลี่ยนจังซั่น
หืม กินเอา สอนสดเลย
เปิดบ่ได้เนาะ
เอาเอาเอาแน่
เปิดเบียร์กินกันยัง
ย่านั่นอันนั้นย่าอันนี้โถ่ย เป็นจังซี่ได้จังนี้บ่อยากมา
แล้วนี่เปิดเบียร์กินก็บ่ได้
กินกิน
ถอยถอย
อร่อยไหม อร่อยบ่อร่อยค่อยเอาอีก
เข้าบ่
อร่อยบ่อร่อยก็แซ่บเมื่อเขาได้แกงจืด
อร่อยนั่นแหละกินหลาย
กินหลายๆ
กินแต่กินกินแต่เส้น
เออ
เนื้อก็บ่กิน
เลยเออกินเลย
ๆกินลูก
ตักมาให้ยังน้อย
มาคือแม่
เอ้ยตักหลายบ่ได้ เล่น
แม่มันแล้วกิน
ซื้อคนนี้ซื้อคนนี้ไอ้แป้งกระตัดกระตัดโพด
อ๋อแล้ววันอันนึกว่าแต้นแล้วให้ตักสองถ้วยเนาะบอกว่าเอาน้ำสองขวดนึกว่าจะตักสองถ้วยเนาะ
บ่หมายถึงว่าตัด ยาว
โอ้ย เขาก็ตัดเขาก็ว่ามันเศร้าเศร้าบอกนี่ละสูตรกินเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเปิดกินข้าวก่อน
เปิดกินข้าวนั่นกับกินนั่นนั่น
บ่กินนี่กินบ่กินข้าว
กินลองคอ
อืม
ต้องแค่น้
บ่แจ้งก็กินน้ำแกงนั่น กินแต่ย่ำอม อย่าอิงอย่าอิง
สวัสดีจ้าคอมเมนต์ได้เด้อ อยู่ถังแม่ยามากินว้าอยู่ถัง
อหย่าง
เขาแซ่เลย
โอ้ยอย่าอิงแม่
เรากินพร้อมมือ
แต่เดี๋ยวยารอแล้วจะกินน้ำ
กินหยัง
อย่าออกไปอย่าออกไป
เดี๋ยวเขาก็กินเบียร์อยู่
ำเดี๋ยวจ้าง
เขาต้องไปหามันมาเขาสิกัด
เอามาแซ่บอ่ะ
เอามาแซ่เอา
หนึ่งคือ
กินตัวนี้บ่
เดี๋ยวจ้าง
สุดเลย กินบ่ต้องแซมค่อยแซ่บ
แซ่บโพด
บ่เออก็เออก็กินกับน้ำแข็งแม่นอยู่
แข็งละนอก
เออ ระดับนี้กินกับน้ำแข็งแล้วมันแซ่บ
ชั่วมือ
กินซุมื้อ <laughs> โอ้ยอย่าอันเดี๋ยวสร้างมันอันนั้นมันหนามันมันเมาไวกว่า
ขวดกินคนเดียวก็ยังบ่กินกันเลย
บ่อันมันมันจะมันจะแห้งกว่าเบียร์อันนั้น
แข็งก็รีโอ
เออแข็งกว่าลีโอ ไว้ตะกี้ข่อยว่าสามขวดสี่ขวดก็บ่เมาแล้วซุมื้อนี้เอาเลย
กินหมดละลังสองลัง ทำไมจ้า ให้กินตั้งกัน แก้วแก้วแก้ว
กินข้าว
ใจลองคิดเดี๋ยวเมา
ซุมือ มันมีเงิน
อร่อยไหม อร่อย กินให้หมดข้าวนะ
แม่มึงไปเมื่อวานถึงไปมึงจับ
มื้อนี้ก็ไปอีก อืม
ไปเล่า
ไปแล้วไปตั้งแต่หกโมง เที่ยสิไปฮอดเนาะสองชั่วโมง
มันไปกล้าตั้ม
บ่มื้อนี้ไปกับอีแต่
หรือไอ้นั่น
เออ อีแต่มันหูทางว่ะ
ไปหลัง
โอ้ยอีแต่มันขี่รถเป็น
มันขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่
เออ มันเขาไปตรวจสุขภาพซื่อ
ใหญ่ดอกว่ามันน้อยๆคน
ได้เบิ่งอะได้เบิ่งน้ำอุ่นกินข้าว <laughs> พี่โชคบ่เบิ่งอยู่นี่
แต่ว่า เบียร์ยังบ่เคยกินเบียร์ น้ำผลไม้บ่
เนี่ย
โชคเคยกินบ่ตัวนี้
บ่
เป็นจั่งใด
มันเป็นน้ำผลไม้
บ่มันก็เป็นรสคนรสชาติ
มันเป็นน้ำผลไม้ มันเป็นเบียร์
เบียร์
มันเป็นบ้านหวาน
เบียร์เบียร์อันมันเป็นเบียร์ผลไม้
อืม
เบียร์แบบผลไม้เนี่ย
คือจังไหว้เวลาไหว้
เป็นมันหวาน หวาน
มันเป็นเงากับมัน เอาเอาซ่อนเอาซ่อนซดซ่อนซดเลย
แต่ว่าซ่อนซ่อนซ่อนใจที่ละ
เอาซ่อนซดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์เด้อแม่แม่แบตจะหมดละ
เอา
เดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่เด้อค่ะ ได้นี่คือมากินข้าว